สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป มื้อนี้กินข้าวนำขวัญเด้อ มื้อนี้ขวัญได้เนียนมะเขือ เนียนมะเขือกับผักลวก ผักสดแบบหลายพี่น้อง ผักสด ไข่ต้ม ข้าวเหนียว มาแซ่บๆนำกันคือเก่าจ้ะ แล้วก็กิน แซ่บๆ กินข้าวเช้านำกันจ้า <laughs> ไข่แดง ไข่ไข่เป็นจั่งไข่ไก่จากฟาร์มแถวบ้าน เขาเจ้าปลูกเอง ผักก็ปลูกเอง ผักกระถิน อืม กินแซ่บกินนัวค่ะ ผักกระถินผักชีลาว อืม ผักอีเลิศก็มีพี่น้องผักอีเลิศยอดนะ ผักอีเลิศพันธุ์ พันธุ์สีเนียมมะเขือ กิน กินป่นกินผัก ผักบุ้ง ผักบุ้งเพิ่งหว่าน หว่านไปประมาณเท่าสองมื้อไปกินแล้ว ผักบุ้งปลาตา เขาคงกิน อืมทำยังไง กินจะผักก็อิ่มละ ผักกันหิน งามไหม อืมงามไหม บอกกินแนวนี้มันจังไงอรรถรสเป็นบ้า อันอันม่วนเขาปอกมาขายมันบ่ได้อรรถรสอะค่ะ เมนูป่นนี่เป็นเมนูเปลืองข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง เอาข้าวเหนียวคุยใส่ คุยใส่ กับ เยี่ยมเกลือก็ไข่ต้ม กับผักสด อืม